สวัสดีครับ ช่องพระแท้หรือไม่แท้คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อระลึกถึงบุญบารมีของหลวงพ่อจอยแห่งวัดโนนไทย ที่ท่านได้ละสังขารลงไปเมื่อไม่นานนี้ครับ พระครูอนุวัฒน์ชินวงศ์หรือหลวงพ่อจอยชินวังโส พระดีเกจิดังแห่งวัดโนนไทยครับ จังหวัดนครราชสีมา ศิษย์เอกของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธแห่งวัดบ้านไร่ หลวงพ่อคูณท่านกล่าวรับรองเอาไว้กับคนโคราชว่า หลวงพ่อจอยองค์นี้แหละที่จะทดแทนตัวกูได้ เมื่อท่านอายุได้ 24 ปีครับ ได้บรรพชาอุปสมบทอยู่จำพรรษาที่วัดสาริกา แล้วย้ายมาจำพรรษาที่วัดหัวทะเล และวัดบ้านไร่ และวัดโนนไทยในระหว่างนั้นได้เดินธุดงค์ไปตามสถานที่ต่างๆทั่วทุกทิศครับ ไม่ว่าจะเป็นพม่า ลาว หรือกัมพูชา ได้สนทนาธรรมและปฏิบัติธรรมกับพระสุปฏิปันโนหลายๆท่าน หลวงพ่อจอยท่านชอบนั่งสมาธิครับ เจริญจิตภาวนาเป็นพระที่ชอบสันโดษ ฉันน้อย ไม่ชอบสวมรองเท้า เวลาจำวัดท่านจะหนุนหมอนที่ทำด้วยไม้ ที่หลวงพ่อคูณท่านถวายให้ และตั้งใจว่าจะหนุนหมอนไม้ไปตลอดชีวิต หลวงพ่อจอยได้เคยปลุกเสกเหรียญรัชกาลที่ 5 ตั้งแต่พรรษาแรกเลยครับที่ท่านอุปสมบท ต่อมาน้องชายได้พาเพื่อนนำไปทดลองยิงครับ ปรากฏว่ายิงไม่ออกจนมาถึงพ.ศ. 2533 พรรษาที่ 27 ครับ จึงได้จัดสร้างวัตถุมงคลขึ้นโดยทำเป็นรูปล็อกเก็ต ปรากฏว่าผู้นำไปแขวนคอได้รับประสบการณ์ทางเมตตาแคล้วคลาดดี มีคนต้องการมาก ต่อมาในปี 2534 คณะศิษยานุศิษย์ได้ขออนุญาตสร้างเหรียญรุ่นแรก ซึ่งหลวงพ่อจอยปลุกเสกให้ถึง 3 พรรษาครับ โดยพรรษาสุดท้าย ปี 2536 ขณะที่ท่านนั่งอธิษฐานจิตปลุกเสกอยู่นั้น ลูกประคำที่ใช้บริกรรมปลุกเสกได้แตกออก ท่ามกลางสายตาของพระภิกษุสามเณรที่อยู่ในพระอุโบสถ เมื่อปลุกเสกเสร็จแล้วจึงได้นำมาให้ญาติโยมและคณะศิษย์บูชา ในงานประจำปีของวัดโนนไทยครับ ปรากฏว่าหมดเกลี้ยง ไม่เหลือแม้แต่เหรียญเดียว ซึ่งรุ่นนี้ได้รับการขนานนามว่ารุ่นประคำแตกครับ หลังจากนั้นคณะกรรมการวัดจึงขออนุญาตจัดสร้างเหรียญรุ่นคู่บารมีหลวงพ่อคูณและหลวงพ่อจอย ขึ้นในปี 2537 ครับ หลังจากนั้นได้สร้างตะกรุดโทนและสายคาดเอว ซึ่งมีอานุภาพทางคุ้มครองป้องกันภัยได้ขลังมาก มีผู้นำไปใช้และประสบการณ์มากมายครับ หลวงพ่อจอยท่านเกิดเมื่อวันจันทร์ที่ 3 เมษายน ปีพ.ศ.
2482 และได้ละสังขารลงไปเมื่อวันที่ 25 เมษายน พ.ศ. 2566 ที่ผ่านมา สิริอายุ 84 ปี พรรษา 61 ครับ ท่านเป็นที่เคารพของชาวโคราชมาอย่างยาวนาน เหรียญปี 2542 เหรียญนี้ออกแบบได้อย่างเรียบง่าย แต่สวยงาม ผมชอบเหรียญลักษณะนี้ครับ เป็นงานปั๊มคมชัด ขอบเหรียญตัดเป็นรอย เพื่อนๆ คิดเห็นกันว่าอย่างไรครับ แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับ ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ